สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบสองนาฬิกานะครับ สิบเอ็ดนาทีโดยประมาณนะครับผมดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับวันนี้อยู่ที่ อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับภายใต้แนวคิดเกษตรยุคใหม่ไร้ข้อจำกัดนะครับ วันนี้นะครับมา บรรยากาศท่ามกลางสายฝนนะครับโปรยปลายนะครับผมที่กรุงเทพมหานครนะครับผม ที่เขตลาดกระบังนะครับที่ ตั้งของอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับฝนตกมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับช่วง ประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมาถึงตอนเช้านะครับผมประมาณเก้านาฬิกาก็หยุดไปนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ สิบสองนาฬิกานะครับกลับมาตกอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับผม เมื่อวานเป็นวันแรกนะครับที่กรุงเทพมหานครฝนตกนะครับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมที่เขตลาดกระบังนะครับ ดาวดินจะพาทุกท่านนะครับผมไปดูว่าหอยเชอรี่นะครับผมในช่วงฝนตกนะครับเขาจะอยู่กันยังไงนะครับผมจะพา ไปดูอย่างใกล้ชิดเลยนะครับผม ฟึบนี่นะครับผม หลายคนไม่เคยเห็นนะครับว่าช่วงตอนฝนตกนะครับ หอยเชอรี่เขาจะอยู่ยังไงนะครับนี่เป็น บ่อเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับพันธุ์สีทองนะครับ ที่ทุกท่านกำลังรับชมนี่เป็นเปลือกสีสนิมนะครับผม เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับซึ่ง มาวางไข่บนผักตบชวาแล้วนะครับผมนี่ เขาก็ยังปล่อยตามขอบบ่อนะครับบางตัวก็กินอาหารปกติเหมือนเดิมเลยนะครับใช้ชีวิตปกตินะครับ แต่เนื่องจากถ้าฝนตกอย่างนี้นะครับช่วงกลางคืนนี่สังเกตได้เลยว่า เขาจะขึ้นมาวางไข่เยอะมากเลยนะครับผม เอาทุกท่านมาดู ส่วนบ่อนี้นะครับผมเป็นบ่อ พ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่พันธุ์สีทอง เปลือกสีทองนะครับผม ซึ่งก็ กินอาหารปกตินะครับผมคงชอบสายฝนอยู่แล้วนะครับผม เป็นบ่อเลี้ยงหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผม ท่ามกลางบรรยากาศฝนตกโปรยปลายเลยนะครับให้ดูข้างนอกนะครับผมนี่ บรรยากาศฝนตกโปรยปลายเลยนะครับ ใกล้ๆนะครับ แม้กระทั่งบ่อวัยรุ่นเองนะครับเขาก็จะเกาะอยู่ตามขอบบ่อ นะครับ บางตัวก็จะขึ้นมากินอาหารนะครับผม ไปดูบ่ออนุบาลกันบ้างนะครับผม บ่ออนุบาลก็นี่ครับ อาหารเขาก็จะเป็น ผักกาดขาวแล้วก็ผักสลัดนะครับ ก็ยังกินอาหารปกตินะครับผมนี่ ท่ามกลางบรรยากาศฝนตกนะครับ เก็บบรรยากาศให้ทุกท่านได้รับชมกัน ส่วนพ่อแม่พันธุ์นะครับเย็นนี้คงขึ้นมาวางไข่กันเยอะแน่เลยนะครับเพราะว่า เขาคงชอบบรรยากาศสายฝนแบบนี้นะครับ ส่วนไข่ที่ ขึ้นมาวางนะครับโดนฝนต้องดูอีกทีว่า จะฝ่อหรือเปล่านะครับผมสามารถ นำไปฟักได้หรือเปล่าเดี๋ยวให้ฝนหยุดนะครับดาวดินก็จะมา ทำการเก็บไข่ไปนะครับผึ่งแดดไว้นะครับ แต่ถ้าวันนี้ไม่มีแสงแดดก็คงไปผึ่งพัดลมนะครับผม เพื่อที่ว่าจะดูว่าไข่มันสามารถฟักเป็นตัวได้หรือเปล่านะครับ บรรยากาศฝนตกในกรุงเทพมหานครนะครับช่วง สิบสองนาฬิกานะครับผม พาทุกท่านมารับชมกัน สำหรับใครที่สนใจนะครับพ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับหรือว่าไซส์วัยรุ่นเองนะครับหรือว่า แม้กระทั่งไข่หอยเชอรี่เราก็มีจำหน่ายนะครับผมสามารถทักมาสอบถามหรือว่า โทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ได้โดยตรงเลยนะครับเราจะให้ไว้ใต้ คลิปนี้เลยนะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้นะครับด้วยนะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับสามารถติดตามความเคลื่อนไหวนะครับอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ พิมพ์เข้าไปในช่องค้นหาเลยนะครับดาวดินเดินกินนอนเที่ยวนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอย่าลืมมีคำแนะนำก็สามารถ อ่า คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่าสามารถ คอมเมนต์ที่ Facebook Fanpage ได้เลยนะครับดาวดินจะได้นำมาปรับใช้กับอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมต่อไป สำหรับวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับในวันพักผ่อนสวัสดีครับ